เลข1นะฮะก็เป็นวิชา top hit เลย เลขเกรด A เนี่ยอยู่ที่ 58ถึง68 เนาะสูงขึ้นจากปีที่แล้ว 10 คะแนนนะครับต่อไปเกรด B นะเกรด B ของเลข1นะครับอยู่ที่ 47ถึง52 เพราะฉะนั้นบางคนบอกเฮ้ยพี่แบงค์มันมี gap ว่ะ gap คือเท่าไหร่นะ52ถึง58 ที่พี่แบงค์ไม่ได้พูด น้องอาจจะให้เป็น B บวกก็ได้นะเกรด C cat นะอยู่ที่ประมาณ 35ถึง44 D dog นะฮะ D dog อยู่ที่ประมาณ 30 คะแนนนะครับเลข1 D dog เพราะฉะนั้นใครถือคะแนน A level D dog เนี่ยเลข1 D dog เนี่ยน้องก็ไม่ต้องซีเรียสนะว่าแบบฉันได้คะแนนน้อยฉันเสียใจฉันร้องไห้นะครับน้องแค่รู้ไว้ว่าคะแนนระดับเนี่ยน้องสามารถเลือกคณะแข่งขันไม่สูงได้ วิชาอังกฤษเนี่ยโอ้โห ปีเนี้ยสถานหัวใจสถานทรวงเกรด A ปีนี้อยู่ที่ประมาณ 90 89ถึง90 นะฮะน้องเกรด A ปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 86 ถ้าน้องอยู่คะแนนประมาณ 80 กว่า สมมติน้องบอกอยู่น้องอยู่ 85 แล้วน้องก็แบบพยายามแบบไปบอกใครว่าจริงๆน้องคะแนนดีอะไม่จริงสำหรับรุ่นนี้นะ มูลค่านะ น้องยังไม่ได้ถือของเกรด A ว่ะเกรด B นะฮะเกรด B คือเกรดที่เรียกว่าพอโอเค อยู่ที่ประมาณ 84 คะแนน <laughs> นะฮะ83 84 คะแนนนี่คือเกรด B สูงปรี๊ดเนาะไปที่ C cat นะฮะ C cat เนี่ยอยู่ที่ 74 ปีที่แล้วอยู่ที่ 69 เพิ่มมา 5% เหมือนกัน เกรด D dog นะครับวิชาภาษาอังกฤษอยู่ที่ 63 ปีที่แล้ว 57 ก็ขึ้นมาอีกสูงมากสรุปนะครับก็คือว่าภาษาอังกฤษเนาะทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับเกรด A ของพรีเมียมนะครับแพลตินัมอยู่ที่ 89-90 เกรด B อยู่ที่ประมาณ 84 นะครับเกรด C อยู่ที่ 74 เกรด D dog อยู่ที่ 63 วิชาฟิสิกส์วิชานี้ก็เป็นวิชาที่มีประเด็นอีกเหมือนกันนะฮะวิชานี้เกรด A นะครับเกรด A อยู่ที่ประมาณ 74 คะแนน ถ้าเกิดว่าน้องได้คะแนนไม่ถึง 74 น้องอย่าบอกว่าน้องได้คะแนนดี แต่อยู่ประมาณเดิมนั่นแหละไม่ได้ต่างจากเดิมมาก ต่อไปครับB boy อยู่ที่ 56 เนาะนะเราๆนี่56เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยโทนประมาณเดียวกันนะครับไม่ได้ต่างกันเยอะเท่าไหร่ ส่วนเกรด C cat นะครับเกรด C cat ก็อยู่ที่ประมาณเดิมนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 46 D dog อยู่ที่ประมาณ 30 ครับก็ให้ดูไว้แสดงว่ากลุ่มแข่งขันสูงกลุ่มแข่งขันประมาณ 50 เนาะก็คือกลุ่มแข่งขันระดับปานกลางนะฮะมีมากขึ้น ตรงนี้มีโอกาสที่จะคะแนนจะเฟอร์ได้ เคมีฮะเคมีนะเคมีเนี่ยเป็นวิชาที่เฟอร์ยังหาที่สุดไม่ได้ ปีที่แล้วพี่บอกให้นะ ถ้าเกิดน้องได้คะแนนเคมีเกิน 50อ่ะน้องหล่อเลย น้องไปไหนน้องเสยผมแล้วบอกได้เลยว่าน้องได้เคมี 50 น้องรู้ไหมว่าปีที่แล้วคะแนนแค่ 40 เนี่ยเคมีน้องก็ได้แพทย์รามาละมีแพทย์รามาเนี่ยคะแนนเคมี 40กันนะฮะน้องอาจจะตกใจนะ พี่ก็ตกใจเหมือนกันแหละ น้องเกรด A ปีที่แล้วเท่าไหร่นะ 50 ปีนี้ 72 B boy ของวิชาเคมีนะครับอยู่ที่ประมาณ 53ถึง57 ต่อไปครับเกรด C นะเกรด C อยู่ที่ประมาณสัก 45 นะครับปีนี้นะเกรด C อยู่ที่ 45 ปี 67 เนี่ยเกรด C อยู่ที่ประมาณ 30 นะฮะ D dog อยู่ที่ประมาณ 30 D dog อยู่ประมาณเดิมนะสูงขึ้นจากเดิมนิดนึงสำหรับเคมีก็ประมาณนี้เนาะชีวะเนี่ยข้อสอบประมาณปี 67 เกรด A นะครับอยู่ที่ 78ประมาณ 79 แล้วกัน เกรด A ควรอยู่ที่ 79 ขึ้นไป ซึ่งเป็นอย่างนี้มาทุกปีอยู่แล้วนะครับ พี่ก็บอกอยู่แล้วว่าน้องหลายคนชอบบอกว่าดีใจจังเลยดีใจจังเลยได้คะแนนชีวะ 70 กว่า พี่จะบอกตลอดว่าชีวะถ้าเกิดต่ำกว่า 80นี่ไม่ต้องมาพูด คุณไม่ได้คะแนนเยอะนะคะแนนเยอะคุณต้องอยู่ที่ 70 79 นี่คือยอมสุดๆแล้วนะ เกรด B นะฮะอยู่ที่ 69 นะครับ ก็ประมาณปีที่แล้วประมาณปี 67 เหมือนกัน เกรด A ด้วยนะฮะ เกรด A ก็ประมาณปี 67 สูงกว่านิดหน่อยประมาณ 1 คะแนน เกรด C cat อยู่ที่ 63 เกรด D dog นะฮะของชีวะอยู่ที่ประมาณ 48 คะแนน เพราะฉะนั้นชีวะในความเป็นจริงไม่ควรต่ำกว่า 50 แล้ว เลข 2 นะครับ เกรด A อยู่ที่ 80 เทียบกับปีที่แล้วนะฮะ ปีที่แล้วอยู่ที่ 75 ต่อไปครับ เกรด B อยู่ที่ 75 C cat ฮะ C cat ก็ต่ำกว่า 70 เนาะอย่างที่บอกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 60-70 นะฮะใครได้เลข 2 60-70 คืออยู่ในเกณฑ์พอใช้ เกณฑ์พอใช้ก็คือสามารถเอาไปใช้เลือกคณะแข่งขันระดับกลางได้ ต่อไปครับ D dog อยู่ที่ 55 นะเลข 2 อยู่ที่ 55 นะครับ สังคมเนี่ยเกรด A นะเกรด A อยู่ที่ 66 ถึง6ประมาณ 66 แล้วกันให้ 66 เพราะฉะนั้นใครได้ 66 ขึ้น ถือว่าอยู่เกรด A คะแนนน้องโอเคนะครับน้องมีคะแนนสังคมระดับพรีเมียมอยู่ในมือ สามารถใช้ในยื่นคณะแข่งขันสูงได้ ไม่เป็น 2 รองใครแน่นอน สังคมเกรด B ปีนี้อยู่ที่ประมาณนะฮะประมาณ 60 คะแนน เทียบกับปีที่แล้วประมาณ 54 นะครับ 54 ก็กลุ่มเล้งกลางนะฮะก็คะแนนสูงขึ้นอีกเหมือนกัน เกรด C นะฮะคะแนนอยู่ที่ 54 ประมาณ 55 คะแนนตีไว้ประมาณนี้ 54 กว่าๆซึ่งสูงจากปีที่แล้วก็ประมาณ 7% เหมือนกัน แล้วบอกเลยว่ากลุ่มเนี้ยคะแนนบวมเยอะ น่ากลัว เกรด D Dog นะครับอยู่ที่ประมาณ 49 คะแนนครับสรุปนะฮะเกรด A ประมาณ 66 67 เนาะนะใครได้เกิน 69 คุณพรีเมียม เกรด B boy อยู่ประมาณ 60 เกรด C 55 คะแนน D Dog 48 49 โอเคนะฮะทวนให้ประมาณนี้ วิชาภาษาไทย ภาษาไทยมีคนสอบเยอะขึ้นนะครับ ก็สิ่งที่เห็นก็คือเกรด A นะครับสำหรับปี 68 นะฮะ จริงๆแล้วเกรด A เนี่ยอยู่ที่คะแนนนะครับที่ประมาณ 77-78 คะแนน เทียบกับปีที่แล้วนะฮะปี 67 พอๆกันบอกเลยนะพอๆกันเพราะฉะนั้นใครที่ได้คะแนนประมาณ 77 up น้องรู้ไว้นะว่าน้องกำลังถือของเกรด A อยู่ในมือนะเกรดพรีเมียมบัตรโกลบัตรแพลตินัมอุ้มมันให้ดี เกรด B boy เกรด B boy อยู่ที่ประมาณ 74-75 คะแนนราวๆนี้ ซึ่งประมาณปีที่แล้วเหมือนกัน เกรด C อยู่ที่ 68.8 D Dog อยู่ที่ 65 คะแนน เพราะฉะนั้นโดยรวมภาษาไทยไม่หวือหวาบอกน้องๆไว้นะ ภาษาไทยปีนี้ถึงจะมีดราม่าเนาะแต่ก็รวมๆไม่หวือหวา คะแนนประมาณเดิม เกรด A 77 คร่าวๆเนาะเกรด B 74 เกรด C 68 แล้วก็เกรด D Dog ประมาณ 65